สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยประเด็นเรื่อง เอารถ Forza350 เนี่ยมาวิ่งงานนะครับ ว่าคุ้มไหม อึ๊บเจอ ว่าเอารถ ซีซีเยอะอย่างเงี้ยมาวิ่งงานอย่างเงี้ยคุ้มไหมกับรายได้ ซึ่ง มีคอมเมนต์นะครับผม หลายคอมเมนต์เลยนะ บอกว่า พี่เอารถคันนี้มาวิ่งงานน่ะมันคุ้มเหรอครับ แล้วก็ ทำไมไม่เอารถเล็กมาวิ่งงาน มันจะคุ้มไหมเอารถเล็กมาวิ่งงานมันจะคุ้มกว่า ซึ่ง ก็จริงนะครับผม ว่าเอารถอย่างเงี้ยมาวิ่งงานมันคุ้มไหมเอารถเล็กมาวิ่งงานจะคุ้มกว่าจริงนะครับผม แต่ ผมจะตอบเป็นข้อๆเลยนะครับ หนึ่งนะเอารถแบบเนี้ยซีซีสูงๆเงี้ยมาวิ่งงานอ่ะคุ้มไหม ถามว่าคุ้มไหม สำหรับผมนะก็ ไม่คุ้มหรอกแต่ว่า พออยู่ได้ครับ พออยู่ได้มีเก็บนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ข้อ2นะครับผมว่า ทำไมไม่เอารถเล็ก มาวิ่งงาน จะได้เงินเหลือเยอะๆ ข้อนี้นะครับ ผมจะตอบนะว่า ทำไมถึงไม่เอารถเล็กมาวิ่งงาน เงินจะได้เหลือเยอะๆผมตอบว่า ผมมีรถคันเดียวครับผมคือรถคันนี้ เป็นรถที่ ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ วิ่งงานด้วยขับเที่ยวด้วย ขับไปโน่นไปนี่ด้วยนะครับผมก็คือผมมีรถคันเดียว ผม และรถคันนี้ ของผมมันผ่อนหมดแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้มีภาระอะไรในการผ่อนรถนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมไม่อยากไปเอารถ คันใหม่นะคันเล็กนะ เพื่อจะมาวิ่งงานนะครับผมไม่อยากผ่อนรถ เพราะคือผมวิ่งงานก็เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ก็ไว้สำหรับ service รถคันนี้แหละ ก็ไม่อยากมาเอาคันเล็กมาอีกคันหนึ่ง ก็ไม่อยากผ่อนแล้วครับ ส่วนค่าน้ำมันนะผมเติมอ่ะ ประมาณวันละ200 200นิดๆ240ประมาณนี้นะครับก็อย่างเติมเช้าวันนี้ ก็ไม่หมดเช้าพรุ่งนี้นะก็คือผมวิ่งงานผมวิ่งเต็มวันเลยนะครับ แล้วก็ผมมีรถคันเดียวนะ แล้วก็อยาก คือ ผมวิ่งงานอ่ะ ผมมาพออยู่ได้ แหละ มีเก็บ นิดๆหน่อยๆมีกิน แล้วก็มีตังไว้สำหรับ service รถ ชื่อ เสียงอะไรมันดังจืดจืดจืด ผม อ่า ผมไม่อยากไปออกรถมาใหม่แล้ว ไม่อยากมานั่งผ่อนนะ ถ้าอนาคตอาจไม่แน่นะอาจจะเป็นไปได้นะ ผมว่าจะเก็บตังค์นิดๆหน่อยๆนะไปซื้อรถมือสองคันเล็กนะ เอาไว้สำหรับมาวิ่งงานแต่ก็ มันก็คิดหลายๆอย่างอะครับถ้าเอารถคันเล็กมาอีกคันหนึ่งใช่ไหมมาวิ่งงานแล้วคันนี้จอด มันก็จะ เสียค่าดูแลทั้งสองคัน ค่า service ค่าอะไรแบบเนี้ยส่วนถ้ามันรถมันจอดเฉยๆอ่ะ มันจะพังถ้าเราไม่ได้ขับอะครับ ก็เลยคิดว่าเก็บเงินไว้สำหรับดูแลรถคันนี้ดีกว่าคันเดียว อาจจะใช้งานหนักหน่อยรถคันนี้ผมใช้งานหนักเลยนะ ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ทำงานแต่ผมก็ดูแลรถตลอดนะครับผม ผม service รถตลอดนะ โอ้ย แล้วก็รถคันนี้เป็นรถ เป็นคันที่ ผมรักนะ ผมก็ดูแลมันอะ แล้วที่ผมมาวิ่งงานเนี่ยถึงแม้ไม่ค่อยได้อะไรนะได้ไม่เยอะได้เท่าไหร่นะแต่ผมก็มีความสุขอะ เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะ ได้อยู่กับรถที่เรารักได้ใช้งานมันทุกวันน่ะ อยู่กับมันนะผมไม่ควรชอบขับรถอยู่แล้วด้วย ก็เลย รู้สึกสนุกกับมันน่ะไม่ได้ไปซีเรียสอะไรมากมายนะ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ แสดงความคิดเห็นนะ ว่าทำไมไม่เอาอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นให้ผมนะ ผม รับฟังอยู่นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าแบบนี้ผมพออยู่ได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดเรื่อง การเอารถซีซีมาวิ่งแบบนี้ เป็นครั้งสุดท้ายนะผมจะไม่พูดแล้ว คือ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาบอกมา ตอบคอมเมนต์แล้วกัน พี่ๆหลายๆคนนะว่าทำไม เอารถซีซีสูงๆแบบนี้มาวิ่งงานมันใช้งานคุ้มไหมอะไรแบบเนี้ย ผมขอตอบตรงนี้เลยนะว่าผมพออยู่ได้ครับแล้วก็ผม มีรถคันเดียว คือผมไม่อยากไปออกรถคันใหม่แล้วหรือว่าไปซื้อรถมือสองผม จะเก็บตังค์ไว้สำหรับ service รถคันนี้ดีกว่าผมไม่อยากดูแลรถสองคันไงผมเคยดูแล้วผมเคยดูแลรถสองคันแล้วมันไม่ไหว ก็คือ มันถ้ามีรถสองคันอีกคันนึงอ่ะมันจะต้องจอดไว้แล้วรถจอดไว้นานๆอ่ะ ผมกลัวมันจะเสียผมไม่อยาก service รถสองคันผมก็อยากดูแลไปคันดีคันไปเลย ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เป็นห่วงนะหรือว่า สมน้ำหน้าก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะขอบคุณที่คอมเมนต์มา คอมเมนต์คุยกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ